Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast
สวัสดีครับ ผมคิดมากครับ
สวัสดีค่ะ พบกับคิดมาก Podcast นะคะ ดิวค่ะ
ศรคิดมากครับ
ค่ะ วันนี้เป็น EP 5 แล้วนะคะ คุณศร
ใช่ครับ
เราจะมาคุยเรื่องวิธีการเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเราเอง
ใช่
เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ สิ่งแวดล้อมที่ดีมันมีความสำคัญยังไง
เออ คือผมเนี่ยเพิ่งเคยไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับ แต่จำชื่อไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าลองไป search กันได้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมคือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับ
ค่ะ
DNA อะครับ
โหลึก <chuckles>
ใช่มันทำให้เห็นว่าคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะถกเถียงมาตลอดว่าระหว่างสิ่งแวดล้อมกับ DNA อะอันไหนก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่สร้างตัวตนของเรา
ค่ะ
ทำให้เราเป็นอย่างเราเป็นทุกวันนี้ได้มากกว่ากัน
อืม
ซึ่งจริงๆในสารคดีเนี้ยมันทำให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรที่ 100%
อ่า
DNA ก็มีส่วนผลต่อการที่เราเป็นเราประมาณหนึ่ง
ค่ะ
แต่สิ่งแวดล้อมที่ดีอะครับมันก็ส่งผลต่อชีวิตเราประมาณเหมือนกันแต่ในความรู้สึกของผมอะแหมเราจะไปแก้ไข DNA ตัวเองก็คงไม่ได้เนาะ
ใช่
คือวันหนึ่งอาจจะทำได้แต่ว่ามันคงต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลนะ
<chuckles> อืม
แต่สิ่งที่เราทำได้ทันที
ค่ะ
ทำวันเนี้ยคือการที่เราสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีๆให้กับตัวเราเองอะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนนะครับคุณดิวคุยกันว่าเฮ้ยมันมี7วิธีการนะที่ผมเนี่ยทดลองใช้กับตัวเองด้วย
7วิธีค่ะ
ในการที่ว่าเราเนี่ยจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองได้อย่างไรอะครับ
ค่ะก็ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนกับว่าสมมุติเรามีเด็กฝาแฝดเนาะ
ใช่ครับ
คือมี DNA เหมือนกันแต่ว่าทั้งสองคนถูกแยกออกไปเลี้ยงในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน
อืม ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมคะว่าแบบสิ่งแวดล้อมกับ
ใช่ครับ
DNA มีผลยังไงซึ่งสิ่งแวดล้อมก็มีผล
อืม อา
DNA ก็มีผลแต่ว่า
ใช่ครับ
DNA เราเปลี่ยนไม่ได้แต่สิ่งแวดล้อมเราพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยนอกจากจะมีประโยชน์กับตัวเราเองแล้วก็อาจจะมีประโยชน์กับคนที่อยู่รอบด้านด้วยเนาะ
อืม โอ้ อันนี้ลึกมากเลยครับเพราะว่า
อืม
ผมคิดว่าถ้าเรามองอย่างเงี้ยเราไม่ใช่แค่คนคนหนึ่งแต่เรายังเป็นสิ่งแวดล้อมคนอื่นด้วย
อ่าใช
ถ้าเรากลายเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี่ให้กับตัวเองก็กลายเป็นว่าเราเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนอื่นด้วยโลกใบนี้มันก็จะน่าอยู่ขึ้นด้วยอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อจริงค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้แบบสิ่งแวดล้อมมันเสี่ยงในการที่จะแบบว่าเจอสิ่งแวดล้อมมลภาวะได้ง่ายอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ครับ
แล้ววิธีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีที่คุณศรมีบอกว่ามี7วิธีมีอะไรบ้างคะ
วิธีแรกง่ายสุดเลยครับอยากเป็นคนแบบไหนให้สร้างสิ่งแวดล้อมแบบนั้นให้กับตัวเราเอง
อืม
เช่น ถ้าบางคนบอกว่า เราอยากเป็นนักอ่าน
ค่ะ
อยากอ่านหนังสือเก่งๆ
ค่ะ
ถามว่าวิธีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีคืออะไรครับ ก็คือการอ่านหนังสือครับ
อืม
แต่ทำไงเราจะอ่านหนังสือล่ะ อาจจะเริ่มจากการที่เราไปไหนมาไหนเนี่ย เราพกหนังสือติดตัวไว้ตลอด
อืม
ขออนุญาตเอ่ยนามท่านอาจารย์นพดล
อา
นะครับร่มโพนะครับแห่งนพดลสตอรี่นะครับ
โอ้
ท่านอาจารย์นพดลเนี่ยท่านเคยแนะนำไว้ว่าตัวท่านเองเนี่ยวางหนังสือไว้ทั่วบ้านเลย
ค่ะ
ซึ่งนั่นมันทำให้เห็นครับว่าการที่เราวางหนังสือไว้ทั่วบ้านน่ะ มันทำให้สิ่งแวดล้อมของเราอ่ะมันเต็มไปด้วยหนังสือ
ค่ะ
ไม่ว่าอยู่ตรงไหนเราต้องหยิบหนังสือมาอ่านนะครับ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งแวดล้อมเนี่ยเราอยากเป็นคนแบบไหนเนี่ย การที่เราสร้างสิ่งแวดล้อมตรงนั้นน่ะให้กับตัวเองอ่ะมันทำให้เราเป็นคนแบบนั้นได้
ค่ะ
มันจะมีอีกเคสหนึ่งครับ มันจะมีบริษัทบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
เขาต้องการที่จะทำให้คนเนี่ยนะครับ กินน้ำอัดลมน้อยลง
ค่ะ
แล้วหันมากินน้ำเปล่ามากขึ้น
อืม
วิธีการของเขาเนี่ยไม่ใช่การที่เขายกชั้นน้ำอัดลมออก
อืม
แต่การที่เขาเนี่ย ย้ายชั้นน้ำเปล่าไว้ครับ มาอยู่แถวหน้าสุดตรงประตูหน้าเลย
อ๋อ
ส่วนเชลฟ์น้ำอัดลมอ่ะไปอยู่ตรงท้ายๆ
เดินไกลหน่อย
ใช่ครับ แต่ว่าคนสามารถมาซื้อน้ำอัดลมไอ้น้ำเปล่าตรงที่แลกบัตรได้เลย คือคุณแลกบัตร
อืมคือวิ่งเข้ามาเหนื่อยๆอาหยิบน้ำเปล่าก่อนได้เลยง่ายขึ้น
คูปองปุ๊บ ใช่ ใช่ครับผลปรากฏว่า
อืม
ยอดการกินน้ำเปล่าของบริษัทนั้นน่ะเพิ่มขึ้นจริงๆ แล้วยอดการกินน้ำอัดลมก็ลดลงจริงๆ
อืม ค่ะ
มันทำให้เห็นว่าการจัดวางสิ่งแวดล้อมให้กับตัวเราเองนะครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและเราทำได้ ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ
เออ อืมไม่ยากเลยก็อยากเป็นยังไงก็สร้างสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นก่อนเลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็เริ่มต้นจากการคิดก่อนเลยว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วข้อ2ล่ะคะคุณศร
เริ่มจากการคิดต่อไปก็ต้องการพูดครับ
อืม
คือไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แต่ผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบพูดกับตัวเอง ไม่รู้คุณดิวเป็นเปล่าครับ
เป็นเหมือนกันใช่ค่ะ
ใช่ไหม คืออาจจะพูดในใจนะ เราอาจจะไม่ได้ส่งเสียงอะไรทีเดียว
ใช่บางทีก็ส่งเสียงมาเหมือนกันบางทีมันแบบ
ส่งเสียงด้วย <chuckles>
คุยกับตัวเองข้างในแล้วแบบมันไม่แตกอะไรเงี้ยบางทีการได้ส่งเสียงออกมาพูดออกมา
อา อา อืม
มันก็บางทีมันรู้สึกว่าเออมันเป็นรูปธรรมเนาะอะไรเงี้ย
ใช่ครับอืม
มันก็ อ่ะพูดก่อนพูดกับตัวเองอ่ะลองพูดกับตัวเองใช่ไหมคะยังไงคะคุณศรยกตัวอย่าง
เออ เออ อือฮึ จริงๆเนี่ยผมเนี่ยมีความรู้สึกว่า เป็นธรรมชาติครับคุณดิว
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้ใครอะพูดจากับเราดีๆแล้วอยากให้เวลาเรารู้สึกท้อแท้
อืม ค่ะ
ไม่สบายใจอะ เราก็คาดหวังว่าจะมีคนพูดให้กำลังใจกับเราอะไรแบบเนี้ยเวลาเราทำดีก็คาดหวังว่าจะมีคนพูดชื่นชมกับเราเฮ้ย
ค่ะ
แต่ทำไมเราต้องรอ คนอื่นด้วยล่ะ
อื ม
ทำไมเราต้องรอสิ่งแวดล้อมที่ดีๆแบบนั้นจากคนอื่นล่ะ เราเป็นคนคนนั้นของตัวเราเองได้นะ
อืม
รู้จักที่จะพูดกับตัวเองบ้างครับคือให้กำลังใจตัวเองให้เป็น
ค่ะ
ชื่นชมตัวเองให้ได้ ให้คุณค่ากับตัวเองให้ได้อะไรแบบเนี้ยผมก็คิดว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราอะ มีพลังมากขึ้นแล้วก็พึ่งพิงสิ่งแวดล้อมภายนอกมากขึ้น
อื
แบบเนี้ยครับคุณดิวครับ
ม ค่ะก็วิธีง่ายๆเลยถ้าใครไม่เคยคุยกับตัวเองหรือพูดกับตัวเองมาก่อนวิธีง่ายๆคือเราลองส่องกระจกดูคือมันเป็นคือดิวเคยอ่านมาค่ะผลวิจัยก็คือนักพวกนักจิตวิทยาเขาจะบอกว่าแบบ
ใช่ อา ครับ
วิธีง่ายๆเลยก็คือการมองคือเวลาเราคุยกับคนอื่นเราได้สบตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเราลองส่องกระจก
ครับ อืม
แล้วพูดสิ่งดีๆใส่กระจก
อืม
แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเราอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใครอยากเริ่มต้นในการพูดกับตัวเองเนาะ
อืมครับ อา โอ้เป็นวิธีที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ แล้ววิธีต่อไปในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองคืออะไรคะคุณศร
นอกจากพูดดีๆกับตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
ให้พูดด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะด้วย
อื
นะครับ
ม
คำว่าน้ำเสียงนี่หมายความว่าบางทีเราพูดในใจนะ
ค่ะ
แต่พูดด้วยความอ่อนโยนพูดกับตัวเองอย่างคนที่แบบ
อืม
ผมว่ามันเป็นพื้นฐานอะ เวลาที่เราพูดกับคนที่เรารักอะเราจะพูดเขาดี
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับคุณดิวมีลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาพูดกับลูกเราก็จะพูดด้วยน้ำเสียงที่
เสียงสอง <laughs>
น่ารัก อา เนี่ยมีคนเคยพูดกับผมแบบนี้เลยว่าพูดเสียงสองกับตัวเองบ้างก็ได้นะ
โอ้จริง
คือแบบเธอใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้อะนอกจากชมตัวเองแล้วก็ต้องใจดีกับตัวเองด้วยอ่อนโยนตัวเองหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
อาใช่ ค่ะ
เมื่อเราอะคิดกับตัวเอง ปรับ mindset ที่ถูกต้องแล้ว พูดดีๆกับตัวเองไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พูดตัวเองด้วยน้ำเสียงที่ดีอะ
ค่ะ
ตอนเนี้ยเหมือนกับ เราถูกล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดีๆในระดับหนึ่งแล้วครับ
อา
ใช่ครับ
เนาะก็เป็นข้อ3ก็คือพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนอกจากพูดดีๆกับตัวเองแล้วไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่เราพูดแบบแย่ๆแบบแกมันห่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตะคอกตัวเองอะไรงี้ไม่ได้ๆใช
ใช่ครับ ใช่ๆซึ่งเราชอบทำกันนะบางทีอะเอ่อ
มันเป็นการลด self esteem ของตัวเองนะมันคือส่วนหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
คาดหวังที่จะได้จากคนอื่นมันก็ยากแล้ว
อืม ใช่
เราคาดหวังที่จะพูดกับตัวเอง แล้วยิ่งถ้าเราแบบ
อืม
ด่าตัวเองอย่างเงี้ยมันลดเลยแหละสิ่งแวดล้อมมันก็จะแย่เกิดมลภาวะในชีวิตเราเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ข้อ4คืออะไรคะในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี
ให้อภัยตัวเองให้เก่ง
อ๋ออันนี้ดีมาก
ผมรู้สึกว่าคนเราอะไม่ค่อยให้อภัยตัวเอง
อืม
คือเหมือนกับ เวลาบางครั้งเราทำผิดอะไรก็ตามหรือเกิดเรื่องแย่ๆอะไรก็ตามขึ้นกับชีวิตของเราอะ
ค่ะ
หนึ่งบางทีเราไม่ได้ผิดนะแต่เราโทษตัวเองก่อน
ค่ะ อา
นะครับเราลงแล้วเราโทษตัวเองเนี่ย เราไม่ได้โทษตัวเองครั้งเดียวแต่เราลงโทษตัวเองตลอดชีวิตเลย
ค่ะ อืม
ว่าตัวเองในเรื่องนั้นๆ
ค่ะ
คิดลบกับตัวเองในเรื่องนั้นๆ
ค่ะ
แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเคยมีคนบอกผมมาครับว่า คนอื่นลงโทษเราแค่ครั้งเดียวในชีวิต
อืม
แต่เราอะลงโทษตัวเองนับครั้งไม่ถ้วน
อืมจริง
ถ้าเราอยากจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองอะ เราต้องปล่อยอดีตอะให้มันเป็นอดีตนะครับ คือเราต้องให้อภัยตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้แล้วอะครับ มันถึงจะเป็นก้าวต่อไปนะครับ ที่เราอะจะไปถึงขั้นตอนต่อไปนะครับคือขั้นตอนที่
อืม
5 เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องทิ้งเรื่องร้ายไว้เบื้องหลัง
อืม
แต่เราจะไม่มีทางทิ้งเรื่องร้ายไว้เบื้องหลังได้แน่ ถ้าเรายังไม่ให้อภัยตัวเอง
ค่ะ เออเพราะว่าเวลาเราแบบเวลา fail อย่างเงี้ยเวลารู้สึกแย่มันจะขุดออกมาหมดเลยเนี่ยเนาะเวลาแบบ
ใช่ ใช่ครับ
เราบางทีมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดอันนี้แยกกันเนาะระหว่างแบบการทำผิดจริงๆ
ใช่ อาใช่
แล้วการหาข้ออ้างข้อแก้ตัวให้ตัวเองกับการที่เราโทษตัวเองอันนี้ไม่เกี่ยวกันเนาะก็คือเราจะให้อภัยในการเราไม่โทษตัวเองให้อภัยตัวเอง
ครับ ใช่ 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 ใช่
ในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ผิดแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง
ใช่ อืม
เนาะค่ะก็คือเราจะไม่เราจะแบบ ทำให้เป็นข้อต่อไปก็คือจะทิ้ง
ใช่ รู้จักเรื่องร้าย ๆ ไว้เบื้องหลัง
ไว้ ใช่แล้วเราก็จะไม่เสียใจภายหลัง
อือ ใช่ครับ
เนาะค่ะ
ใช่ครับ
อืมเช่นอะไรบ้างคะมีแบบ case study หรือว่าอะไรที่แบบคุณศรเคยประสบมาจริงๆไหม
จริง ๆ เนี่ยจะบอกไว้ว่า คนเราทุกคนนะครับ รวมถึงผมด้วยเนี่ย จะต้องมีเรื่องราวความผิดหวังในอดีต เอาง่าย ๆ เรื่องการอกหักอะ คนทุกคนไว้อกหัก
อืม
แต่ถามว่า คนแต่ละคน move on ได้ต่างกันนะคุณดิว
อา
เพราะบางคนเนี่ยยังเก็บอดีตไว้เลย
ค่ะ
แต่บางคนเลือกแล้วที่จะอยู่กับปัจจุบัน
อืม
การเลือกรู้จักทิ้งเรื่องร้าย ๆ ไว้เบื้องหลังอะ คือการที่เราเลือกแล้วว่าเราจะมีชีวิตเพื่อปัจจุบัน
อืม
ไม่ใช่เพื่อวันเมื่อวาน
อา
นะครับ เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างครับคุณดิวครับ
เนาะ ใช่ก็คือความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่มีใครถูกใครผิด
ถูกครับ
อืมเป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเลย
แค่ไม่ใช่ในวันนั้น
ใช่แล้วเราก็ต้องให้อภัยตัวเองก่อนว่าเราไม่ใช่ไม่ดี
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เราก็แค่เป็นเราเขาก็แค่เป็นเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็ให้อภัยว่าเออเราเป็นแบบนี้เราไม่ได้ผิดเนาะแล้วก็ทิ้งมันไป
ใช่ครับโอ้โฮ อยากมีซาวนด์แทร็กเสียงตบมือ
<laughs> protect ตัวเองเนาะแล้วข้อต่อไปล่ะคะในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีคืออะไรเอ่ย
<chuckles> ครับผม ครับผม คือการไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ
โอ้โฮนี่สำคัญมากเนาะ
อันนี้เป็น pain point ของหลาย ๆคนเลยครับ
อืม
บางคนชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี แต่บางคนก็ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วรู้สึกแย่
อืม
แต่ไม่ว่าจะยังไงอะครับ ไม่ว่าคุณเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วรู้สึกดี หรือรู้สึกแย่ ความหมายมันคือความหมายเดียวกัน คือการที่ความสุขและความทุกข์ของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง
อืม
แต่คุณเอาความสุขหรือความทุกข์ของคุณไปขึ้นและฝากไว้กับคนอื่นนะครับ
อืม
เหมือนกับเรื่องของการมีความสุขกับชีวิตอะครับ ผมก็มองว่า บางทีเนี่ย แค่สิ่งที่เราเป็นเราอาจจะมีความสุขแล้ว แต่เราชอบมีความทุกข์ เพราะเราเอาความสุขของเราไปเปรียบเทียบกับความสุขของคนอื่น
อืม
เห็นเขามีแบบนั้นเขามีความสุข ฉันมีแบบนี้ ฉันเลยกลายเป็นไม่มีความสุข
อืม
เพราะเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดเอาตัวเองไปเทียบคนอื่น เมื่อนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มสร้างองค์ประกอบการเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ตัวเองแล้ว
อืม
เพราะเราไม่เอาตัวเองไปเทียบกับใครไง
อืม
เราอยู่ของเราแบบเนี้ยมีความสุขเราก็
ค่ะ
happy แล้ว
อืมซึ่งข้อนี้เราอาจจะต้อง
นะครับ
remark ไว้เลยเพราะว่าตอนนี้การแบบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นมันง่ายมากเพราะเรามีโซเชียลมีเดียเนาะ
อา อา ใช่ครับ
เราก็จะเห็นชีวิตของคนอื่นได้ง่ายมากขึ้นซึ่งชีวิตเราเคยพูดไปแล้วใน
ใช่ครับ
EP ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าการอยู่ในโซเชียลมีเดียชีวิตของเขามันแค่ส่วนหนึ่ง
ใช่ๆ เป็น มันเป็นแค่ไฮไลต์ใช่
ใช่มันไฮไลท์ของเขาแล้วเขาก็คนส่วนใหญ่จะไม่เอาความทุกข์ไปใส่ในโซเชียลมีเดียแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้อง
ใช่ครับ
remark ของเราเองเลยว่า
ใช่
เราต้องไม่เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะ
ใช่ครับ
และข้อสุดท้ายใน7วิธีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีคืออะไรคะคุณศร
โฟกัสเป็นสิ่งสำคัญครับ
โอ้อันนี้ก็ดีเนาะ
อันนี้คือ
อืม
พูดแล้วเป็นเหมือนเป็นเซนเลย
อืม
คือชีวิตของเรามันมีเรื่องเยอะแยะมากมายไปหมด
โอ้
นะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราจะมีความสุขได้ คือเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรสำคัญกับชีวิตเราซึ่งผมตอบไม่ได้นะครับเพราะอะไรที่สำคัญแต่ของชีวิตแต่ละคนต่างกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งสำคัญของชีวิตเรา โฟกัสแค่ตรงนั้นพอ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งอื่นอย่าเอามารบกวนจิตใจ
อืม
มันเป็นแค่องค์ประกอบ
ค่ะ
มองแค่จุดเดียวก็พอครับ
อืมเนาะก็คือ7วิธีนี้เราอาจจะไม่ต้องเรียงลำดับ
ใช่ครับ
เราอาจจะวนว่าเราสร้างโฟกัสของตัวเองคืออะไรซึ่งมันอาจจะวนกลับไปที่แบบว่าเราคุยกับตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าเราคุยกับตัวเองว่าเราเห็นโฟกัสของตัวเองคืออะไรเราก็วนกลับไปที่ข้อ2หรือว่าเราก็พูดกับตัวเองในข้อ 3เนาะด้วยน้ำเสียงที่เราที่แบบเหมือนคุยกับคนที่เรารัก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งดีๆที่ในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็มันจะส่งผลกับสิ่งแวดล้อมของคนอื่นด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าแบบอันนี้แตกประเด็นไปอีกเนาะคุณศรสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองประมาณนึงแล้ว
ครับ อืม ใช่ครับ อือฮึ ครับ
แต่เราไปเจอคนรอบข้างที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะแบบปิดกั้นหรือว่าตัดมันยังไงดี
จริงๆอะมันจะเข้าข้อสุดท้ายเลยครับคุณดิว
อืม
คือการโฟกัสเป็นสิ่งสำคัญ
เออจริงเนาะ
ถามว่าความคิดเห็นลบๆทัศนคติแย่ๆของคนอื่นเนี่ย มันสำคัญกับชีวิตเราเปล่าผมว่าส่วนใหญ่ไม่สำคัญหรอก
อืม
แต่เราอะไปเอามาใส่ใจ
อืม
สิ่งที่สำคัญคืออะไร คือเรารู้สึกและคิดกับตัวเองคนที่รักเราอะ
ค่ะ
เขารู้สึกและคิดกับเรายังไงอันนั้นคือสิ่งสำคัญใช้ข้อที่7ข้อสุดท้ายเลยครับ
ค่ะ อา เออโฟกัสอืมโฟกัสแต่สิ่งและคนที่สำคัญใช่
โฟกัสเป็นสิ่งสำคัญ สำคัญอา ใช่ครับ
ไม่งั้นก็ถอยออกมาถ้าเกิดว่า
ถูกต้องครับ
มีคนหรือว่าอะไรที่มันเป็นมลภาวะในชีวิตเราเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเราเลือกคนในชีวิตเราไม่ได้100%
อืม ค่ะ
แต่เราเลือกที่จะใส่ใจใครและใส่ใจประเด็นไหนได้อะครับ
อืมอันนี้ดีค่ะเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะเราเลือกสังคมที่เราอยู่ไม่ได้จริงๆแต่เราเลือกที่จะโฟกัสแล้วก็ถอยค่อยๆเฟดตัวเองออกมาทีละหน่อยถ้ามีโอกาส
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะค่ะสิ่งสำคัญก็คือเราต้องพยายามในการสร้างชีวิตตัวเองสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ตัวเองมีอะไรดีๆในชีวิตใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะที่มาสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็จะมีชีวิตที่ดีกันเราแต่ละคนก็จะกลายเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับกันและกัน
ถูกต้องครับ ครับ ที่ให้กันและกัน ใช่ครับ
เนาะดูแบบโลกสวยแต่จริงๆแล้วมันทำได้จริงเนาะ
เออทำได้ครับทำได้ครับ
ใช่สำหรับ
อืม
EP นี้นะคะวิธีการเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเราเองทั้งดิวแล้วก็คุณศรก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเราคุยกันต่อ
ครับ ครับ
EP หน้าหรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ฝากไว้ก็ได้ค่ะเราอาจจะหยิบประเด็นนั้นมาพูดคุยกันใน
ครับ
EP ถัดๆไปเนาะก็ฝากคิดมาก
อืม
Podcast ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยพูดเหมือนนักร้องลูกทุ่ง
เออ ครับผม
แต่จริงๆแล้วเราสามารถฟังได้ตลอดเลยนะทุกพื้นที่เลยทั้ง
ใช่ครับ
Spotify SoundCloud YouTube Podbean แล้วก็
ครับ
www.amarinbooks.com ค่ะ
อืม
EP นี้ดิวกับศรสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
บางครั้งเราอยากเป็นคนพิเศษสำหรับใครสักคน พยายามทำทุกอย่างเพื่อเป็นคนที่ใช่ เป็นที่ถูกใจสำหรับคนอื่น แต่ลืมไปหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วเราเป็นคนพิเศษอยู่เสมอ อย่างน้อยก็สำหรับตัวเราเอง เป็นเราคือพิเศษ ผลงานเล่มใหม่ล่าสุดจากคิดมาก นักเขียนผู้มองโลกในมุมต่างที่มีผู้ติดตามกว่า 3 ล้านคน พบกันได้แล้วที่ amarinbooks.com เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks